2 ครั้ง
แล้วตัวอะไรนำหน้า
สองครับ พอดีบ้านผม บอกผมว่าอย่างเงี้ย สถานที่แห่งหนึ่งผมก็เลยปักหมุด หลังจากนั้น แล้วเขาก็เอาของไป ครับผมก็เพิ่งพบเขายังไม่นานไม่รู้จักนิสัยใจคอเท่าไหร่
แล้วเราบวช ถูกจับศึกที่วัดไหน
วัด
วันที่ 4อ่ะ 4 กุมภาพันธ์
วัดเฉียนเจตครับผม
วัดเขียนเขต
ครับ
ปทุมใช่ไหม
ครับ
ไปทำอะไรมาถึงโดนจับศึก
ไป อันนี้ก็เป็นเขาก็บอกว่าเรียอะไรเหมือนกัน
ไปเรี่ยราย
ครับ
โดนจับศึก ที่วัดเขียนเขตนะ
ผมก
ทำไปเพราะอะไรอ่ะ
็
ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้
เราไม่เอาไม่ไหว
ไม่มีกินครับ
ไม่มีกิน
ครับ ไม่มีกินก็เลยว่าจะ
เราได้ข่าวทำมาหลายรอบแล้ว แล้วก็มีเรื่องฉ้อโกงด้วยมีคดีฉ้อโกงตอนปี58
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
หลังจากนั้นคือ ทำมากี่ครั้ง
ผมก็
เริ่มบวชครั้งแรกเลย
ครับตอนบวช
ปีไหน
เขาก็ไปผมไปปฏิบัติธรรมที่ วัดช่องลม
ผู้หญิงคนนั้นนะที่ขับรถมาด้วยกันเนี่ยนะ ชื่อพระบุญค้ำ
ถึงไปชวนพระอีกสองรูปมา
ยาน
เรี่ยไรที่อำเภออะ
สัมปันโน
อ๋อท่าน
บอกว่าอยู่เขตคลองสี่
คือท่านอยู่ที่วัดนั้น
เคยโดนปกครองจับ
อย่างผมบวชใหม่ใช่ไหม
ที
ครับ
ผม่ก็ต้องให้พระอาจารย์ท่านนำมาอย่างนี้ครับ
อืม
พระใหม่ด้วยความที่เป็นพระใหม่
ครับแล้วเพิ่งสึกไปเมื่อเร็วๆนี้
ก็เลยให้เกียรติท่านท่านบวชก่อนอย่างนี้ครับ
อืม
24 กุมภาพันธ์ก็มาเริ่ม
ผมก็เลย นิมนต์ท่านมาเดินนำหน้าให้หน่อยเพราะว่าท่านเป็นพระอาจารย์อย่างนี้ครับ
ครับแล้วตัดสินใจยังไงอะทำไมถึงไปทำเรื่องขอยื่นที่อำเภออะ
หลอกเรี่ยไร จะไปทำบุญ
คือ
ทางพระอาจารย์ที่นู่นอ่ะท่านให้ผมทำที่ภาคเหนือครับ
คุณมาก
อืม
มีอาจารย์หนึ่งท่านมาจากอินเดียครับ
ข้อมูลไหมพี่ต้นได้ไหม พี่ต้นช่วยดูให้หน่อยว่าเขาเพิ่มหมายจับไหมหรือว่ามันมี
ชื่ออาจารย์สันติ ผมก็ทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการอย่างเงี้ยจะเรียกผมจะเป็นพระน้อยครับ
เขาโดนศึกที่
อืม
ก็เลยทำตามท่านว่าคุณครับทำนั้นมาถวายพระอาจารย์หน่อยได้ไหม
วัด ศรีเกตที่ วันที่4 กุมภา
สร้างวัดสร้างอะไรด้วยกันมีรอยพระบาทมีอะไรที่วัดปางมะโออะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยทำครับ
ได้พี่ conference อยู่หรือเปล่า
ทีนี้ผมมาทำแล้วเขาก็เลย
ใช่ไหม
ไม่รับผิดชอบผมอย่างเงี้ยครับ
พอดีผมเกิดเหตุก็
อืม
เป็นอย่างนี้นะครับเรื่องมันผมก็ทำโดย
เลยต้องมาทีนี้ผม
ไม่ความตั้งใจสมมุติถ้าอำเภอเขาตรวจสอบไม่เจอเนี่ยหรือสำนักพุทธนนท์เนี่ยตรวจสอบไม่เจอเนี่ยของที่เราได้เรี่ยไรเนี่ยจะเอาไปทำอะไร
ลองไปดูนะพี่นะ
ถวายที่วัดครับผมว่าจะไปถวายที่เข้าวัดครับ
อืม
ครับผมว่าจะทำอย่างนี้
ยืนยันว่าจะไปถวายวัดไม่ได้เอาเข้าไว้ใช้ของตัวเอง
ครับ ไม่ได้เอาใช้ครับ ผมว่าจะไปถวายวัดทีนี้ผมก็ยังไม่ได้ถวายครับก็เลย
แล้วทำไมก่อนหน้านี้เราก็โดนจับสึกมาแล้วทำไมถึงกลับมาทำอีกอะ
ผมเป็นพระที่แบบว่าผมไปเทศน์แล้วมีคนบอกว่าผมเสียง มันก็พอใช้ได้ก็เขาจะให้เทศเสียงเทศอะไรเงี้ยครับมีคนบอกครับผม
ตอนนั้นนี่ก็โดนจับสึกที่จังหวัดอะไร
ที่ปทุมครับ
อืมข้อหา
ก็บอกว่าเรียอะไรนี่แหละครับ
เอา เหตุการณ์ตอนแรกเนาะ พระรูปนี้พระบุญค้ำนี่เขาไป ที่วัดเขาหลังก่อนไปหาเจ้าวาดแต่เจ้าวาดเขาไม่รับรองว่าจะไม่ให้บวชเขาบวชให้จะเอาเงินให้เขาแล้วก็กลับมาที่วังแพถือผ้าไตรมากับผู้หญิงว่าจะมาบวชเณรหน้าไฟว่าจังหวัดปทุมมันบวชยาก เขามีคนแนะนำมาจาก ปทุมว่าวัดวังแพมันบวชง่ายอุปชาท่านง่าย เขาได้บวชตอนแรกเขาว่าเขาจะบวชเณรต่อหน้าไฟ2-3 วัน แล้วเขาก็จะสึกแล้วก็เขาก็กันกองว่าอยากเป็นพระเป็นพระเลยตอนแรกไม่รู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้เขาไม่ได้บอก เรื่องมันเป็นอย่างนี้แหละแล้วบวชเสร็จแล้วเขากลับเลยกลับกับผู้หญิง มีผู้หญิงคนหนึ่งพาเขากลับแล้วเขาก็ไปรับหลวงพี่ ในวันที่เมื่อวานวันที่8เนาะ วันที่8ตอนประมาณ3 ทุ่มเอาไปตอนกลางคืน3 ทุ่ม ไม่มีที่อยู่หรอกหลวงพี่ก็ว่าให้เขาไปอยู่โบสถ์ สว่างขึ้นประมาณ 4:30เขาก็พามา เขาว่ามาที่นี่เขาว่าบอกศูนย์ดำรงธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกชาวบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาประกาศบอกเก่าเล่าแจ้งแล้วว่าจะให้มาเดินบิณฑบาตตามหมู่บ้านมารับอาสารอาหารแห้งไปบริจาคเขาว่าอย่างนี้พระบุญค่ำเขาเป็นพระตอนนั้น เขาก็หลอกลวงอาตมาไม่รู้ไม่เห็นกับเขาไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลย นั่นแหละ เขาหลอก เขาพูดจาภาษาโน้มใจเรานะอย่างนั้นอย่างนี้เอาไปบริจาคตรงนั้นตรงนี้ให้เด็กไร้ยากบ้างอะไรบ้างเขาว่าอย่างนั้นนะ เขาเลยมาเขาก็พูดหลวงพี่ก็ถามว่า มีใบผ่านแล้วยังมีใบผ่านจังหวัดข้ามจังหวัดเจ้าอำเภอหรือยังก็แนะนำเขาเขาว่าเขามีเรียบร้อยแล้วเขาว่าอย่างนี้ทำอย่างนี้เขาว่าแล้วหลวงพี่ก็ถามว่าไปอยู่วัดไหนบวชเสร็จเขาว่าไปอยู่ตามป่าตาม ไร่ของโยมโยมซื้อไว้เขาว่า เป็น ประมาณ30 ไร่เขาว่าอยู่ที่ปทุม เขาว่าอย่างนั้นนี่แหละโยม ตกใจไม่เคยเกิดไม่เคยเจอไม่เคยเห็น อยู่ดีๆอยู่วัดเราเขาไปแนะนำเขาไปไม่รู้ประวัติเขา ก็เลยมา ตรวจสอบต่อไปนี้ตรวจสอบอันนี้มันไปเกลี้ยกล่อมว่าบวชเณร เอาเณรอ้างนะบวชต่อหน้าไฟบวชแล้วจะสึกภายใน 2-3 วัน มันจะบวชเณร เรื่องมัน ถามมาอีกโยม
สืบเนื่องจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทางอำเภอบางใหญ่นะครับได้ประสานมานะครับ และก็ส่งเป็นภาพถ่ายเอกสารแล้วก็บัตรประชาชนแล้วก็หนังสือสุทธินะครับจาก บุคคลคนนี้นะครับซึ่งณตอนนั้นเนี่ย ยังเป็นพระอยู่นะครับว่าทางอำเภอก็ประสานมาว่า เรื่อง ได้มีพระเนี่ยมาขอ ที่จะรับบริจาคมาขอรับการบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งนะครับที่อำเภอบางใหญ่นะครับ ตามเอกสารนะครับแล้วทีนี้ทางอำเภอก็เอะใจว่าเป็นพระจริงหรือเปล่าเป็นพระปลอมไหมแล้วก็เป็นสิ่งที่จะเอาข้าวสารอาหารแห้งไปเนี่ยจริงหรือไม่อย่างไรนะครับพอสำนักพุทธจังหวัดนนทบุรีได้รับเอกสารข้อมูลดังกล่าวมาเราก็รีบตรวจสอบนะครับก็ได้ตรวจสอบไปทางคณะสงฆ์แล้วก็สำนักพุทธจังหวัดหลายๆจังหวัดนะครับเพราะว่าเอกสารที่ได้รับมาเนี่ย บุคคลคนนี้บอกว่าจะเอาไป ช่วยเหลือที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นวัดวัดหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ตามบัตรประชาชนเนี่ย เป็นพระซึ่งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับเราก็ประสานไปหมดสรุปได้ความว่า ท่านบุคคลคนนี้ครับเคยได้รับการเคยถูกจับศึกมาแล้วหลายที่นะครับแล้วก็ล่าสุดเลยก็คือไปถูกจับศึก ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับพอผมได้รับทราบข้อมูลแล้วก็ภาพถ่ายเนี่ย ผมก็เลยได้ประสานมาที่ทางอำเภอบางใหญ่นะครับว่า บุคคลคนนี้เป็นพระปลอมแล้วแหละแล้วก็มีการกระทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วจึงได้ประสานกับทางท่านปลัดอำเภอทางท่านนายอำเภอบางใหญ่นะครับว่า เมื่อถึงวันที่ 9 ซึ่งเขาได้นัดนะครับเขาได้นัดว่าจะมา รับมาบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งที่อำเภอบางใหญ่นะครับผมก็ได้มารอนะครับในวันนี้วันที่ 9 นะครับในเวลาประมาณ 8 โมงเช้าผมก็มารอเสร็จเมื่อพบ บุคคลคนนี้ครับอดีตพระเนี่ย ก็เลยได้นิมนต์เข้าไปที่ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอบางใหญ่ก่อนเพื่อจะได้พูดคุยแล้วก็ได้นิมนต์มาที่วัด ที่มาหาท่านเจ้าคณะอำเภอบางใหญ่ที่วัดลาดประคองธรรมแห่งนี้เพื่อได้มาไต่สวนทวนความเพื่อความรอบคอบ
ครับก็ในปัจจุบันเนี่ยครับก็ เราจะต้องเช็คนะครับแล้วก็ตรวจสอบให้ดีนะครับเพราะว่าสังคม เดี๋ยวนี้นะครับไว้ใจกันยากนะครับก็ทางอำเภอฮะได้ตรวจสอบกับทางสำนักพุทธนะครับก็เลยประสานกันนะครับก็อยากจะฝากเตือนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับก็คือ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของการทำบุญในเรื่องของอะไรเราทำบุญเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่า หลักๆแล้วผมว่าทำที่วัดหรือทำที่ สถานสงเคราะห์นะฮะผมว่าน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็มันสามารถตรวจสอบได้นะครับนะฮะถ้าเกิดว่ามีกรณีที่เรี่ยรายมานะครับหรือว่า เห็น ว่ามันเป็นการไม่สมควรนะครับท่านก็แจ้งมานะครับถ้าอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอบางใหญ่หรือว่าที่ไหนก็ได้ครับติดต่อทาง สำนักพุทธตรวจสอบได้นะครับ
อย่างกรณีนี้ครับนับเป็นกรณีแรกเลยครับที่ว่า พระปลอมเนี่ยกล้าเข้าไปทำเรื่องติดต่อราชการเพื่อขอรับบิณฑบาตครับ
เป็นครั้งแรกครับ ปกติก็จะมีรอบๆที่พี่น้องประชาชนแจ้งมานะครับก็ได้ดำเนินการไปหลายรายอยู่นะครับแต่ก็มีครั้งนี้ครับครั้งแรกที่ว่าเข้ามาเรี่ยรายในอำเภอเลย นะครับ